สวัสดีครับวันนี้มาพบกับครูณเด่นอีกเช่นเคยนะครับกับ Aksorn Learn นั่นเองครับวันนี้ก็ยังคงเป็นวิชาแน่นอนคณิตศาสตร์นั่นเองครับซึ่งจะเจอกับครูเน่นแบบนี้นะครับเป็นคณิตศาสตร์ ป.6 นั่นเองซึ่งวันนี้นะครับครูเน่นจะพานักเรียนไปทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับการเปรียบเทียบเศษส่วนนั่นเองซึ่งถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดของอักษรคณิตศาสตร์ ป.6 เล่มหนึ่งไปที่หน้าสามสิบแปดได้เลยครับนี่เมื่อนักเรียนเปิดมาแล้วนะครับจะเจอหน้าตาเป็นแบบนี้นั่นเองซึ่งข้อแรกเลยที่ครูเรนจะมาสอนวันนี้ก็คือ เขาบอกว่าอะไรคำสั่งนะเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยทำการเปรียบเทียบเศษส่วนครับแล้วก็จำนวนคละต่อไปนี้โดยการทำตัวส่วนให้เท่ากันนั่นเองอ่ะมาดูครูเรนขอทบทวนเรื่องเศษส่วนกับจำนวนคละนิดนึงนะครับแบบนี้นะ ถ้าเป็นเศษส่วนเช่นแบบนี้ สามส่วนห้าแบบนี้เราก็เรียกว่าเศษส่วนธรรมดานะครับเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วแต่ถ้าเป็นจำนวนคละครับนักเรียนเช่นแบบนี้ครูเนมีเลขสองอยู่ข้างหน้าถ้าเป็นจำนวนคละนะมันจะมีจำนวนเต็มมาอยู่ข้างหน้าตรงนี้ด้วยหมายความว่านักเรียนเนี่ยสามารถทำจำนวนคละตรงนี้ให้เป็นเศษเกินได้โอเคนะเศษเกินนะครับมาดู ดังนั้นตรงนี้นะวิธีการทำก็คือทำยังไงครับนักเรียน ให้นักเรียนนำจำนวนเต็มตัวนี้ไปคูณกับตัวส่วนข้างล่างสองคูณกับห้าเป็นสิบโอเคนะครับสิบแล้วนักเรียนก็ไปบวกเจ้าตัวเศษตรงนี้เพิ่มดันได้สิบมาแล้วบวกกับสามเป็นสิบสามนั่นเอง ซึ่งจะได้สิบสามตัวส่วนเขียนเหมือนเดิมครับส่วนห้าซึ่งจะได้มาแล้วว่าจำนวนคละสองเศษสามส่วนห้าเนี่ยจะเท่ากับเศษเกินคือสิบสามส่วนห้านั่นเองโอเคนะครับไม่ยากเนาะโอเคงั้นถ้าได้แล้วทีนี้ ถ้าเขาพูดถึงการเปรียบเทียบเศษส่วนเนี่ยข้อนี้เขาให้ทำส่วนเท่ากันนักเรียนมีวิธีการทำส่วนเท่ากันง่ายๆเลยครับ นักเรียนคูณเออคูณสลับส่วนกันฝั่งนี้ตัวส่วนของเขาคืออะไร ตัวส่วนของเขาคือห้า ฝั่งนี้ตัวส่วนคือเจ็ด เจ้าตัวส่วนที่เป็นส่วนห้าเนี่ยก็นักเรียนเอาตัวส่วนอีกฝั่งหนึ่งไปคูณก็คือส่วนเป็นอะไรเป็นเจ็ดดังนั้นหมายความว่าตรงนี้นะเจ้าสี่ส่วนห้าตรงนี้ครับ นักเรียนก็คูณด้วยส่วนของอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นเจ็ดครับนักเรียนก็คูณด้วยเจ็ดส่วนเจ็ดได้เลยครับจบโอเคนะ ดังนั้นอีกตัวหนึ่งทำนองเดียวกันเลยครับเจ้าเศษหกส่วนเจ็ดครับ ฝั่งนี้ก็ต้องคูณด้วยตัวส่วนของอีกฝั่งหนึ่งก็คือตัวส่วนเป็นห้านักเรียนก็ต้องคูณด้วยห้าส่วนห้านั่นเองครับ ซึ่งได้มาแล้วนะมาคูณให้ครูเห็นนิดนึงครับฝั่งนี้ สี่คูณกับเจ็ดเป็นยี่สิบแปดครับ ห้าคูณกับเจ็ดเป็นสามสิบห้าและฝั่งนี้หกคูณกับห้าเป็นสามสิบครับ เจ็ดคูณกับห้าเป็นสามสิบห้าซึ่งนักเรียนสังเกตว่าเราจะได้ว่าตัวส่วนถ้านักเรียนคิดไม่ผิดนะครับเราจะได้ตัวส่วนเนี่ยเป็นไงกันเท่ากันพอดีซึ่งเขาก็บอกว่าใช้วิธีโดยการทำตัวส่วนให้เท่ากันซึ่งข้อนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้วเอ๊ะยังจำได้ไหมครับว่าถ้าตัวส่วนเท่ากันเนี่ยตัวเศษมีค่ามากกว่าเออมันก็จะมากกว่านั่นเองซึ่งข้อนี้ตัวส่วนเท่ากันนะนั่นสังเกต ยี่สิบแปดกับสามสิบใครมีค่ามากกว่าครับสามสิบมากกว่าดังนั้นก็จะได้ว่ายี่สิบแปดส่วนสามสิบห้าเนี่ยน้อยกว่าสามสิบส่วนสามสิบห้าหรือนักเรียนก็ต้องตอบว่าอะไรครับ ยี่สิบแปดส่วนสามสิบห้าของนักเรียนมาจากอะไรมาจากสี่ส่วนห้าแล้วก็สามสิบส่วนสามสิบห้าของนักเรียนมาจากเศษหกส่วนเจ็ดนั่นเองครับดังนั้นก็เขียนนิดนึงครับว่าอ่ะเขียนสรุปนิดนึงนะครับ ดังนั้น จะได้ว่า เจ้าเศษสี่ส่วนห้าเป็นไงกว่าน้อยกว่าเจ้าเศษหกส่วนเจ็ดนั่นเองครับได้ไหมเอ่ยน่าจะได้นะครับไม่น่ายากโอเคไหนใครทำข้อแรกถูกบ้างยกมือให้ครูดูหน่อยเร็วโอ้โหเก่งมากเลยนะครับนักเรียนโอเคนะดังนั้นข้อแรกไม่ยากนะครับงั้นครูเรียนขอไปต่อข้อที่สองกันเลยนะมาดูใช้วิธีการเหมือนเดิมเลยครับนักเรียนมีเศษห้าส่วนหกกับเศษสามส่วนแปดครับเหมือนเดิมนักเรียนก็จะได้ว่าเจ้าเศษห้าส่วนหกเนี่ยต้องคูณด้วยตัวส่วนของอีกฝั่งหนึ่งคือส่วนเป็นแปดนั่นเองนักเรียนก็คูณแปดส่วนแปดเข้าไปโอเคนะครับทั้งเศษและส่วนนะจ๊ะ ตรงนี้ชึบ อ่ามา และอีกตัวหนึ่งครับเจ้าเศษสามส่วนแปดตัวนี้นักเรียนต้องคูณด้วยส่วนของอีกฝั่งหนึ่งคือต้องคูณด้วยหกส่วนหกนั่นเอง โอเคนะดังนั้นจะได้ว่าคูณทีละตัวเลยครับเศษคูณเศษและส่วนคูณส่วนนั่นเองดังนั้นห้าคูณแปดเป็นสี่สิบครับ และหกคูณกับแปดเป็นสี่สิบแปด ด้านขวาครับสามคูณกับหกเป็นสิบแปดครับ แปดคูณกับหกเป็นสี่สิบแปดซึ่งครูนักเรียนบอกไปแล้วว่าถ้านักเรียนคิดไม่ผิดเนี่ยตัวส่วนที่ออกมาจะได้เท่ากันดังนั้นเมื่อตัวส่วนเท่ากันตัวเศษมากจะมีค่ามากกว่าดังนั้นสี่สิบส่วน อ่ะคุณขอใช้ปากกาสีแดงนะครับสี่สิบส่วนสี่สิบแปดจะมีค่ามากกว่าสิบแปดส่วนสี่สิบแปดดังนั้นเขียนตอบนิดนึงครับว่า เจ้าอะไรนะ สี่สิบส่วนสี่สิบแปดมาจากเจ้าเศษห้าส่วนหกแล้วก็เจ้าสิบแปดส่วนสี่สิบแปดมาจากเศษสามส่วนแปดดังนั้นก็ตอบว่าเลยครับ เศษห้าส่วนหกมากกว่าเศษสามส่วนแปดนั่นเองเห็นไหมไม่ได้ยากเลยนะครับโอเคนะผ่านไปแล้วสองข้อนะงั้นครูเน่นขอไปต่ออีกข้อหนึ่งข้อที่สามครับทีนี้มันจะเริ่มมีความยากขึ้นนิดนึงครับนักเรียนโอเคนะเนื่องจากว่าถ้าเรียนสังเกตนะนักเรียนจะเห็นว่าเจ้าตัวนี้เป็นจำนวนอะไรอยู่เป็นจำนวนคละดังนั้นนักเรียนสามารถทำให้เป็นเศษเกินได้ไหมครับได้ครูเรียนสอนไปหรือยังสอนไปแล้วดังนั้นทำตัวนี้ก่อนเลยมาดูครับ จะได้ว่าอะไรนะ จับตัวนี้คูณกันครับหนึ่งคูณกับสี่เป็นสี่แล้วก็ไปบวกเศษเพิ่ม ดังนั้นหนึ่งคูณสี่เป็นสี่บวกเศษอีกสามเป็นเจ็ดครับดังนั้นเจ้าตัวนี้จะได้เท่าไหร่นะ เจ็ดส่วนสามกับเจ้าตัวนี้เป็นเจ็ดส่วนสี่นั่นเองโอเคเนาะซึ่งนักเรียนก็คูณอ่าเจ้าเศษเจ็ดส่วนสามเนี่ยนักเรียนก็ต้องคูณด้วยตัวส่วนของอีกฝั่งหนึ่งคือคูณด้วยสี่นั่นเองมาดูครับนั้นก็คูณด้วยสี่ส่วนสี่ครับ และฝั่งเศษเจ็ดส่วนสี่นักเรียนก็ต้องคูณด้วย เศษสามส่วนสามนั่นเองเห็นไหมได้นะครับโอเคนะไม่ยาก ดังนั้นไปต่อครับ คูณทีละตัวเลยเจ็ดคูณกับสี่เป็นยี่สิบแปดครับ สามคูณกับสี่เป็นสิบสองครับ และด้านขวามือเจ็ดคูณกับสามเป็นยี่สิบเอ็ดครับสี่คูณกับสามเป็นสิบสอง ซึ่งย้ำไปแล้วว่าถ้านักเรียนคิดถูกเนี่ยตัวส่วนต้องออกมาเท่ากันพอดีเป๊ะๆนะครับเดินตอบครูนักเรียนให้ชื่นใจหน่อยข้อนี้ยี่สิบแปดกับยี่สิบเอ็ดใครมากกว่ายี่สิบแปดมากกว่าก็จะได้ว่าเศษยี่สิบแปดส่วนสิบสองมากกว่าเศษยี่สิบเอ็ดส่วนสิบสองหรือนักเรียนก็เขียนตอบนิดนึงครับว่า อะไรนะดังนั้น ดังนั้น ด้านซ้ายมือก็คือเป็นใครครับนักเรียนเศษเจ็ดส่วนสามด้านขวามือคือนักเรียนมาจากจำนวนคละนะก็คือหนึ่งเศษสามส่วนสี่ครับ หนึ่งเศษสามส่วนสี่ดังนั้นนักเรียนก็ดูตัวนี้ เศษยี่สิบเอ็ดส่วนสิบสองมาจากเศษเจ็ดส่วนสี่แล้วเศษเจ็ดส่วนสี่มาจาก หนึ่งเศษสามส่วนสี่ดังนั้นก็จะได้ว่าด้านซ้ายเนี่ยมากกว่าด้านขวาก็จะเติมเครื่องหมายแบบนี้นั่นเองครับโอเคเนาะไม่ยากใช่ไหมเอ่ยน่าจะได้นะครับงั้นครูไปต่อนะในสามข้อนักเรียนคนไหนถูกหมดบ้างยกมือหน่อยโอ้โหเก่งมากๆเลยนะครับนี่มีคนผิดไหมยังไม่มีเลยเหรอครับเก่งมากงั้นถ้ายังไม่ผิดเลยขอไปต่อข้อที่สี่เลยนะครับมาดู อ่านักเรียนมาดูต่อข้อที่สี่นะครับข้อนี้ถ้านักเรียนสังเกตนะครับมันจะเป็นจำนวนคละทั้งสองจำนวนเลยเอาแล้ว งั้นถ้าเป็นจำนวนคละแบบนี้ครูณเด่นขอสอนสองแบบนะครับมาดูแบบแรกคือทำเหมือนเดิมก่อนนักเรียนก็เปลี่ยนจากจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนนะครับโดยเจ้าตัวนี้ก็คือนำสองไปคูณกับแปดเป็นสิบหก สิบหกแล้วไปบวกตัวเศษเพิ่มคือเจ็ดเป็นยี่สิบสามครับเดี๋ยวเจ้าตัวนี้จะได้ยี่สิบสามส่วนแปดครับ กับอะไรครับ ฝั่งนี้เหมือนกันครับนักเรียนจับสองไปคูณกับสิบก่อนเป็นยี่สิบบวกอีกเก้าเป็นยี่สิบเก้าส่วนเป็นอะไรส่วนเป็นสิบครับ โอเคนะซึ่งเหมือนเดิมเลยนักเรียนก็คูณตัวส่วนของอีกฝั่งหนึ่งนั่นเองเจ้าตัวนี้ส่วนแปดก็คูณด้วยส่วนอีกฝั่งหนึ่งคือส่วนสิบนะครับงั้นคูณด้วยสิบส่วนสิบเข้าไปครับ เจ้าตัวนี้ส่วนสิบก็ต้องคูณด้วยแปดส่วนแปดเข้าไปนั่นเองซึ่งนักเรียนก็คูณตัวเลขเลยจะได้ด้านซ้ายมือก็คือสองร้อยสามสิบส่วนแปดสิบครับและขวามือเพื่อนขอทดเลขให้นิดนึงนะครับ มันเป็นยี่สิบเก้าคูณกับแปดครับงั้นขอทดเลขนิดนึงครับ ยี่สิบเก้าคูณกับแปด แปด เก้า เจ็ดสิบสองครับทดเจ็ด แปด สอง สิบหกครับกับอีกเจ็ดเป็นยี่สิบสามนั้นจะได้สองร้อยสามสิบสองออกมานะครับฝั่งนี้นะเป็นสองร้อยสามสิบสองและตัวส่วนก็เป็นแปดสิบเท่ากันแล้ว ดังนั้นนักเรียนจะได้ว่าอะไรครับ สองร้อยสามสิบส่วนแปดสิบน้อยกว่าเศษสองร้อยสามสิบสองส่วนแปดสิบนั่นเองครับน้อยกว่า ดังนั้นนักเรียนก็เขียนสรุปนิดนึงครับว่า อะไรครับเจ้าสองเศษเจ็ดส่วนแปดครับกับ สองเศษเก้าส่วนสิบนักเรียนต้องตอบว่าเจ้าสองเศษเจ็ดส่วนแปดน้อยกว่านั่นเองโอเคเนาะไม่ยากหรือครูเล่นจะขอสอนอีกแบบหนึ่งครับนักเรียนมาดูนักเรียนสามารถดูแบบนี้ก็ได้นะครับว่าอะไรเอ่ยนักเรียนเนื่องจากเป็นจำนวนคละทั้งคู่ถูกไหมครับดังนั้นนักเรียนสังเกตเจ้าจำนวนเต็มข้างหน้ามันเป็นไงกันพอดีมันเท่ากันดังนั้นนักเรียนไม่จำเป็นต้องดูที่เจ้าจำนวนเต็มข้างหน้าก็ได้นักเรียนนำเศษส่วนตัวนี้ไปเปรียบเทียบกันได้เลยครับเนื่องจากว่าจำนวนเต็มข้างหน้ามันเท่ากันนะครับและนักเรียนก็สามารถนำอะไรครับ เจ้าเศษเจ็ดส่วนแปดครับ ไปเปรียบเทียบกับเจ้าเศษเก้าส่วนสิบแบบนี้ก็ได้โอเคนะซึ่งเหมือนเดิมนักเรียนก็คูณตัวส่วนของอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ก็ต้องคูณด้วยสิบส่วนสิบและฝั่งนี้ก็ต้องคูณด้วยแปดส่วนแปดนั่นเองครับจะได้เท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบส่วนแปดสิบครับฝั่งนี้เป็น เก้า แปด เจ็ดสิบสองแล้วก็ส่วนด้วยแปดสิบซึ่งจะได้ว่าเจ็ดสิบส่วนแปดสิบน้อยกว่าเศษเจ็ดสิบสองส่วนแปดสิบนั่นเอง ดังนั้นนักเรียนก็เขียนสรุปเหมือนเดิมเลยครับว่าดังนั้นเจ้าเศษเจ้าสองเศษเจ็ดส่วนแปดเนี่ยน้อยกว่าสองเศษเก้าส่วนสิบนั่นเองซึ่งเหมือนกันอยู่แล้วนะครับซึ่งนักเรียนสามารถเปรียบเทียบได้สองแบบใช้แบบไหนก็ได้แล้วแต่ที่นักเรียนถนัดนั่นเองครับโอเคนะแต่ถ้าเป็นจำนวนคละแล้วตัวเลขจำนวนเต็มข้างหน้าเท่ากันให้นักเรียนนำเจ้าเศษส่วนตัวนี้มาเปรียบเทียบกันแบบนี้จะง่ายกว่าประหยัดเวลาได้เยอะกว่าโอเคเนาะงั้นไปต่อครับ มาดู ทีนี้เป็นข้อสองบ้างครับเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยอ่านโจทย์ก่อนนะเขาบอกว่าให้นักเรียนนะครับทำการเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละต่อไปนี้ครับโดยการทำตัวส่วนให้เท่ากันด้วยการหาคอรนอเอาละครับ ครั้งนี้จะเป็นการหาคอรนอเมื่อกี้จะเป็นวิธีการทำตัวส่วนให้เท่ากันเฉยๆข้อนี้นักเรียนต้องหาคอรนอของเจ้าตัวส่วนนั่นเองครับดังนั้นมาดู ตัวแรกส่วนเป็นหกกับส่วนเป็นสี่นักเรียนต้องหาคอรนอของหกกับสี่ก่อนนั่นเองครับมาดู หาคอรนอให้ครูเน่นิดนึงครับ หกกับสี่คอรนอนักเรียนเลือกตัวเลขครับที่หารได้จำนวนคู่เลือกเลขสองครับเหลือ สามครับเหลือสองหมดหรือยังหมดแล้วสามกับสองเป็นจำนวนเฉพาะดังนั้นนักเรียนจะได้ว่านำเจ้าตัวนี้มาคูณกันจะได้เป็นคอรนอนั่นเอง ดังนั้นก็จะได้ว่าอะไรครับ คอรนอของหกกับสี่คือเท่าไหร่ครับ เรียกจับมาคูณกันสองคูณสามเป็นหก หกคูณสองเป็นสิบสองนั่นเองซึ่งข้อนี้นักเรียนต้องทำตัวส่วนให้เป็นสิบสองนะครับ ดังนั้นเจ้าตัวแรกคือเท่าไหร่นะ เศษหนึ่งส่วนหกครับตัวนี้เอ๊ะครูนักเรียนอยากทำตัวส่วนให้เป็นสิบสองอ่ะเลขหกอยู่ต้องคูณเท่าไหร่ครับนักเรียนคูณสองเก่งมากๆครับนักเรียนก็คูณสองส่วนสองนั่นเอง และอีกฝั่งหนึ่ง เศษสามส่วนสี่ครับนักเรียนอยากทำตัวส่วนให้เป็นสิบสองตอนนี้ตัวส่วนเขาเป็นสี่อยู่ครับต้องคูณเก่งมากคูณสามนั่นเองถึงจะกลายเป็นสิบสองนั่นเองครับโอเคนะได้มาแล้วนักเรียนก็จะได้ทางซ้ายมือก็คือเป็นเศษสองส่วนสิบสองครับ และทางขวามือสามคูณสามเป็นเก้าส่วนสิบสอง และนักเรียนตอบได้ครับว่าเจ้าเศษสองส่วนสิบสองเนี่ยน้อยกว่าเศษเก้าส่วนสิบสองดังนั้นเขียนตอบนิดนึงครับว่า ดังนั้นหมายความว่าอะไรครับ เจ้าเศษหนึ่งส่วนหกครับตัวนี้จะเป็นไงกว่าน้อยกว่าเจ้าเศษสามส่วนสี่นั่นเองนักเรียนก็เขียนตอบให้เรียบร้อยนะครับแบบนี้เป็นการทำตัวส่วนให้เท่ากันโดยการหาคอรนอนั่นเองโอเคงั้นถ้าได้แล้วเดี๋ยวครูณเด่นพานักเรียนไปทำอีกหนึ่งข้อข้อที่สามครับไปดูข้ออื่นย้ำนะครับที่ครูณเด่นไม่ได้สอนให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนั่นเองครับไปดูข้อที่สามนะครับ ข้อนี้เป็นจำนวนคละครับจำนวนคละโอเคนะ ข้อนี้ครูจะสอนแบบปกติก่อนแล้วเดี๋ยวครูจะบอกเออจำได้ใช่ไหมมาดูเอาแบบปกติก่อน นักเรียนนำสองไปคูณกับเจ็ดเป็นสิบสี่ครับสิบสี่บวกอีกสองเป็นสิบหกดังนั้นเจ้าตัวนี้นักเรียนจะได้สิบหกส่วนเจ็ดครับกับฝั่งนี้เป็นยี่สิบแปดส่วนเก้าครับ ซึ่งนักเรียนข้อที่เขาบอกว่าให้ใช้วิธีการหาคอรนองั้นครูไปทดคอรนอมาให้นะฝั่งนี้นะ มาดูครับ ตรงนี้ชึบมาอ่ะช่วยครูเรียนหาคอรนอหน่อยคอรนอของเจ็ดกับเก้าครับมาดู ดังนั้น คอรนอของเจ็ดกับเก้าเอ๊ะนักเรียนครับเจ้าเจ็ดกับเก้าเนี่ยเจ็ดเป็นจำนวนเฉพาะเก้ามาจากสามคูณกับสามมันไม่มีตัวประกอบร่วมกันแล้วถูกไหมครับ ดังนั้นหมายความว่านักเรียนจะได้คอรนอของเจ็ดกับเก้าก็คือเจ็ดคูณกับเก้าได้เลยครับดังนั้นอ่ะเขียนให้ครูนิดนึงนะครับว่า คอรนอของเจ็ดและเก้าคือเท่าไหร่ครับ นำเจ็ดกับเก้ามาคูณกันครับเจ็ดคูณกับเก้าเป็นหกสิบสามนั่นเองครับโอเคนะได้มาแล้วดังนั้นนักเรียนก็ทำตัวส่วนให้เป็นหกสิบสามทั้งคู่เลยครับ โดยด้านซ้ายส่วนเจ็ดต้องคูณด้วยเก้าส่วนเก้าครับและด้านขวาครับส่วนเก้าก็ต้องคูณด้วยเจ็ดส่วนเจ็ดนั่นเองโอเคนะ ซึ่งนักเรียนคูณเลขให้ครูนิดนึงครับตัวแรกสิบหกคูณกับเก้าครับ เก้า หก ห้าสิบสี่ครับเขียนสี่ทดห้า เก้า หนึ่ง เก้ากับห้าเป็นสิบสี่ครับ ดังนั้นด้านซ้ายมือจะได้เท่าไหร่นะหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ส่วนหกสิบสามครับ และด้านขวามือครับ ยี่สิบแปด คูณกับเจ็ดครับอ่ะคูณเลขให้ครูนิดนึงเจ็ดคูณกับแปดเป็นห้าสิบหกนะครับเขียนหกทดห้าต่อไปนำเจ็ดคูณกับสองเป็นสิบสี่ทดมาอีกห้าเป็นสิบเก้าครับ ดังนั้นฝั่งนี้จะได้หนึ่งร้อยเก้าสิบหกส่วนหกสิบสามซึ่งนักเรียนตอบได้แล้วครับว่าเจ้าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ส่วนหกสิบสามเนี่ยน้อยกว่าเศษหนึ่งร้อยเก้าสิบหกส่วนหกสิบสามแน่ๆดังนั้นก็เขียนตอบนิดนึงครับว่า ดังนั้นจะได้ว่าอะไรนะ สองเศษสองส่วนเจ็ดครับเป็นไงกว่าน้อยกว่าเศษยี่สิบแปดส่วนเก้านั่นเองได้มาแล้วเนาะแบบนี้หรือครูเรียนบอกนักเรียนไปแล้วว่าครูเรียนจะสอนอีกแบบหนึ่งเนื่องจากว่าเจ้าตัวนี้เป็นจำนวนคละถูกไหมครับโอเคนะดังนั้นลองมาดูครับเจ้าตัวนี้เป็นจำนวนคละ ครูเรียนขอเขียนด้านขวานะขอเขียนด้านขวานะครับ อันนี้ขอทดให้ดูนะครับ มาดูครับเจ้าด้านซ้ายก็คือสองเศษสองส่วนเจ็ดครับด้านขวาเจ้าตัวนี้ยี่สิบแปดส่วนเก้านักเรียนเห็นว่ามันคือเศษเกินนักเรียนสามารถทำเป็นจำนวนคละได้ไหมครับได้นักเรียนก็ดูครับว่าเก้าคูณกับอะไรนะไม่เกินยี่สิบแปด เก้าคูณกับสามเป็นยี่สิบเจ็ดดันเหลือเศษอีกหนึ่งส่วนเก้า ซึ่งถ้านักเรียนสังเกตเห็น เป็นจำนวนคละทั้งคู่แล้วนะ จำนวนเต็มข้างหน้าคือเลขสองครับจำนวนเต็มข้างหน้าคือเลขสามนักเรียนเปรียบเทียบแค่เจ้าจำนวนเต็มก็ตอบได้แล้วว่าเลขสองเป็นไงกว่าเลขสามน้อยกว่าดังนั้นนักเรียนไม่ต้องคำนวณเป็นเศษส่วนเลยจะได้ว่า สองเศษสองส่วนเจ็ดน้อยกว่าสามเศษหนึ่งส่วนเก้านั่นเองหรือก็เขียนตอบครับว่าสองเศษสองส่วนเจ็ดน้อยกว่ายี่สิบแปดส่วนเก้านั่นเองอันนี้ครูเน่นบอกเป็นเคล็ดลับไว้ให้นะครับเผื่อนักเรียนจะไปทำการตรวจสอบคำตอบนั่นเองโอเค งั้นอย่าลืมนะครับวันนี้ครูเน่นก็สอนนักเรียนทำโจทย์ไปหลายข้อแล้วนะข้อที่ครูเน่นไม่สอนต้องกลับไปทำยังไงนะครับทำเป็นการบ้านนั่นเองน่ารักมากโอเคงั้นอย่าลืมไปทำเป็นการบ้านนะครับโดยใช้ควบคู่ไปกับหนังสือแบบฝึกหัดของอักษรคณิตศาสตร์ป .6 เล่มหนึ่งนั่นเองครับ งั้นเดี๋ยวครูเด่นต้องขอไปเตรียมสอนในคาบหน้าก่อนดีกว่านะครับถ้าอยากเจอเจอกับครูณเด่นก็คือเจอกันได้คาบหน้านั่นเองสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education